สวัสดีครับกลับมาพบบอยอีกครั้งนะครับบอยครับทีมงานฟอร์ดบานปลายนะครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยครับบอยนำรถFord Ranger รุ่น XL Plus นะครับราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ ต้องบอกกันว่าคันนี้นะครับเป็นกระบะ Ranger 4 ประตูนะครับผมเดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับว่าบอยแต่งอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากด้านหน้านะครับตรงฝากระโปรงนะครับเป็นสกู๊ปนะครับทรงเตี้ยนะครับผมสีดำตัดสีขาวนะครับผมแล้วก็จะมีคำว่า Ranger นะครับเป็นสติ๊กเกอร์แปะให้นะครับผม มาในส่วนของด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้าเองนะครับชุดหน้าทั้งหมดนะครับกันชนหน้าทั้งหมดนะครับบอยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดของ F-150 Spider นะครับผม ตัวนี้กระจังหน้าก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมเป็นตะแกรงเพื่อระบายความร้อนนะครับแล้วก็มีไฟ LED 3 ดวงนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวแผงด้านล่างนะครับก็จะเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับผมแล้วก็ตัวของ X Plus นะครับปกติไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้บอยก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรง ตัว C นะครับตัวนี้ จะเป็นไฟดีนะครับผม พร้อมกับตัว สีดำเงานะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับผม แล้วก็ใส่ตัวของ ครอบไฟหน้าให้นะครับ ในส่วนของด้านข้างเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อ6นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นชุดของ F-150 Spider นะครับจับคู่กับยางนะครับ ล้อนะครับตัวนี้ ลายดอกไม้นะครับ ขอบ16นะครับผมก็ดูสวยงามแล้วก็เท่มากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านข้างนะครับก็จะมีแก้มข้างกระจกมองข้างมือเปิดนะครับเป็นสีดำจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับก็จะมีในส่วนของเบ้ามือเปิดนะครับฟิล์มนะครับแล้วก็ กันสาดนะครับแล้วก็ราวหลังคานะครับเป็นสีดำ สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าออกแบบเลือกแบบเองนะครับจะเป็นลาย สิงโตนะครับ กำลังทะยานอยู่นะครับก็สวยงามนะครับลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้ครับตัวของสติกเกอร์นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายก็ติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นส่วนของ แผ่นปิดนะครับตัวของ ที่เติมน้ำมันนะครับ กันริ้วรอยให้ด้วยนะครับ แล้วก็ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander แขนยาวนะครับนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมี ในเรื่องของไฟท้ายนะครับที่ติดตั้งในส่วนของข้อไฟท้ายนะครับสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ กันชนเหล็กนะครับ ของ Outlander นะครับ มาดูด้านหลังต่อนะครับด้านหลังก็จะเป็น เบ้ารองมือเปิดแบบปลายดาบนะครับแล้วก็สติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะมีตัวของ liner ให้นะครับแล้วของที่บอยเปลี่ยนนะครับก็คืนให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวบอยพามาชมด้านในนะครับ ด้านในเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับบอยก็ทำกุญแจรีโมทด้วยนะครับกุญแจรีโมทปกติ XL+ นะครับก็จะเป็นตัวของ กุญแจธรรมดาตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม เปลี่ยนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวบอยเปิดรถให้ดูนะครับ ในส่วนของรถนะครับ เบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multi-reflector แล้วก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้ สวยงามนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี Airbag ABS นะครับ Airbag เป็น Airbag คู่หน้านะครับผม น้ำมันนะครับ ก็สามารถเติมB20 ได้นะครับ B10 B20 ได้หมดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัว Ford นะครับ Ranger นะครับ อยากได้แต่งแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามบอยก่อนได้นะครับ เบอร์บอยก็ 086 นะครับ 3232518 นะครับ หรือ ID Line บอยนะครับ sirimongkol แต่บอยขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยนะครับ ส่วนลูกค้าเก่านะครับ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจ Ford อยู่นะครับ ก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับ ปรึกษานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากดูรุ่นไหนนะครับ หรือว่าอยากดูการใช้งานแบบไหนนะครับ ของออปชันของรถนะครับ ก็แจ้งบอยเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวบอยทำลิงก์ YouTube ไว้ให้นะครับ งั้นนะครับสำหรับนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ